ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกระทรวงพาณิชย์ออกมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนา จะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยธกสโอนตรง ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อัปเดตข้อมูลข่าวสารได้กันทุกคนหรือไม่ได้กันคนละเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนายิ้มรอเลยค่ะ รับเงินก่อนสงกรานต์จ่ายเงินส่วนต่างในโครงการประกันรายได้ธกสนัดจ่ายสิบสอง
เนาะฟิล์มเนาะ นี่ฟิล์มเดิน
เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เดินมา
นี้ และพาณิชย์ออกมาแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้วค่ะ ล่าสุดนายบุญทีพาณิชย์ประภัยนะคะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกร ห้าพืชคือข้าว ยาง ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลังรวมไปถึงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ล่าสุดโครงการประกันรายได้ข้าวกรมการค้าภายในได้มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาถึงงวดที่ ยี่สิบหก แล้ว ซึ่งในส่วนของเกษตรกรที่แจ้งเก็บเกี่ยวคาดว่าอยู่ในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีการจ่ายเงินชดเชย สอง ชนิดข้าวได้แก่ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่
ฟิล์มทุ่งนาเขียวขจีสวยมากเลย
ข้าวเปลือกปทุมธานี ซึ่งได้มีการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไว้ดังนี้นะคะคุณผู้ชมข้าวเปลือกหอมมะลิสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวไปแล้ว ส่วนข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ
มามาเหรอ
เกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสองบาทสี่สิบสอง สตางค์ แล้วก็ได้รับการจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างในงวดนี้ด้วย อยู่ที่ สี่ร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสาม สตางค์ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยข้าวเปลือกหอมปทุมธานีเกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ
มันต้อง มันต้องไปเอามุมนู้นด้วยนะฟิล์มถ่ายมาจาก
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบหกบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ได้รับการจ่ายเงินชดเชยตันละ หกสิบสามบาทสิบหก สตางค์นะคะ แล้วก็ในส่วนของข้าวเปลือกเจ้า เกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นสามสิบสองบาทแปดสิบห้า สตางค์ ซึ่งไม่ต้องจ่ายชดเชยเนื่องจากว่าราคาสูงกว่าเป้าหมายที่วางไว้ รวมไปถึงข้าวเปลือกเหนียวด้วยนะคะ เกณฑ์กลางอ้างอิงตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทสิบสาม สตางค์ค่ะเพราะฉะนั้นการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเดินทางมาถึงงวดที่
ขอค่ะ ขอแล้ว ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ยี่สิบหก แล้วนะคะคุณผู้ชม จ่ายชดเชย สอง ชนิดข้าวก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่แล้วก็ข้าวเปลือกปทุมธานี
ก็จะเป็นสุดลูกหูลูกตา
ส่วนการจ่ายเงินนะคะธกสนัดจ่ายเงินในวันที่
อุ้ยอย่าเห็ดมันปิว
สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก่อนสงกรานต์กลางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ